สอนพับค้างคาววันฮาโลวีนจากกระดาษแบบง่ายๆ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะ ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า ค่ะ ลำดับแรกเราก็จะมามาร์กเส้นกันก่อนนะคะ เราจะพับครึ่งนะคะ ในแนวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นนะคะ พับครึ่งค่ะ แบบนี้เลยนะ พับทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับกระดาษแบบนี้นะคะ ให้เป็นแนวสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนก็คือทำแบบนี้นะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ เมื่อได้กระดาษในแนวสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพับกระดาษเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ จับมุมนะคะ แล้วก็พับขึ้นไปนะคะ แบบนี้ค่ะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อฝั่งนี้เสร็จนะคะ พลิกกระดาษนะคะ แล้วก็ทำอีกฝั่งนะคะ ให้เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็พับกระดาษนะคะ เข้ามาแบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ให้ชนกับเส้นตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งนะเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ คลี่กระดาษออกมาแบบนี้นะ แล้วก็เห็นไหม เห็นเส้นไหมคะ พับกระดาษเข้ามาค่ะ ตรงด้านล่างนะคะ พับแบบนี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็พับกลับไปนะคะ จะได้กระดาษมาแบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ นี่นะคะ พับเข้าไป แล้วก็พับแบบนี้ค่ะพับกลับมานะคะ ทำฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พลิกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะเมื่อเราทำทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้กระดาษมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะ พลิกกระดาษนะคะ นี่นะคะ จับแบบนี้เลย แล้วก็เห็นไหมคะ ตรงด้านบนเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเป่านะ ให้กระดาษมันพองออกมานะคะ เดี๋ยวไปเป่ากันค่ะ พอเป่าแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจัดให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตกแต่งสายตาแล้วก็วาดปากนะคะ วันนี้นะคะใช้เป็นตาสำเร็จรูปแบบนี้ ใครไม่มีก็ใช้กระดาษสีขาวมาวาดเป็นตาก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นปากกาสีขาวแบบนี้นะคะ วาดปาก แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ วาดตกแต่งนิดนึง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค้างคาวจากกระดาษ เอาไปใช้ในวันฮาโลวีนนะคะ อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ